สวัสดีค่ะ มีข่าวที่กำลังเป็นกระแสมานำเสนอ แบงก์ชาติร่นเวลาปลดระงับบัญชี เร็วสุด 3-4 ชั่วโมงหลังมาตรการจัดการบัญชีม้ากระทบผู้บริสุทธิ์ จากนี้กว่าเส้นเงินเท่าที่จำเป็น นางสาวดารณีแซ่จู ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือศูนย์เนโอกและธนาคารพาณิชย์ เห็นชอบร่วมกันในการปรับแนวทางการระงับธุรกรรมและปรับกระบวนการปลดการระงับ เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์โดยให้ธนาคารพาณิชย์ดำเนินการดังนี้ หลังลูกค้าติดต่อสปทโทร1441กด2เพื่อขอปลดล็อก ธนาคารพาณิชย์จะตรวจสอบข้อมูลของผู้ได้รับผลกระทบที่ได้รับจากสปอท.โดยเร็วที่สุดไม่เกิน2ชั่วโมงวันละ3รอบ เพื่อส่งกลับให้สปท.ประมวลผลไม่เกิน2ชั่วโมงและส่งกลับมาแจ้งธนาคารเพื่อปลดล็อกการทำธุรกรรม ซึ่งจะใช้เวลาเร็วสุด 3-4 ชั่วโมงจากเดิม 3-7 วันเพื่อลดผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และยังป้องกันเส้นทางการเงินของมิจฉาชีพได้มีประสิทธิภาพ และให้ปรับการแจ้งผู้ถูกระงับธุรกรรมให้มีความชัดเจน ถึงลักษณะการถูกระงับและสิ่งที่ผู้ได้รับผลกระทบนั้นต้องทำต่อและเป็นมาตรฐานยิ่งขึ้น โดยธนาคารพาณิชย์จะแจ้งลูกค้าว่าระงับธุรกรรมชั่วคราวและวงเงินที่ระงับ ซึ่งจะส่งผ่านช่องทางการติดต่อของธนาคาร โดยจะเริ่มภายในเดือนกันยายนนี้แต่ทั้งนี้ย่อมขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละธนาคารด้วย พร้อมย้ำว่าการถูกอายัดบัญชีในกรณีกระทำการทุจริตทางการเงินนั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีหมายอายัดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและปปงได้พิสูจน์ความผิดแล้ว โดยการปลดอายัดในกรณีนี้จะมีกระบวนการที่ต่างออกไปจากการถูกระงับธุรกรรมข้างต้น สำหรับการพิจารณาระงับธุรกรรมในเส้นเงินนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งปรับกระบวนการเพื่อลดผลกระทบต่อผู้บริสุทธิ์โดยเร็ว ขณะที่ยังต้องดูแลเหยื่อให้ยังได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสมด้วย นอกจากนี้ธนาคารจะดำเนินการแบบเชิงรุก โดยการนำข้อมูลลูกค้าที่โดนระงับบัญชีหรืออายัดบัญชีที่ยังไม่ได้เข้ามาขอปลดล็อก ธนาคารจะนำข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาหากตรวจสอบว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็จะปลดล็อกให้กับผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในเส้นเงิน ดังนั้นจำนวนบัญชีที่อยู่ในเส้นเงินเฉลี่ยจากสัปดาห์ละหมื่นรายจะปรับลดลงได้ นางสาวดารณีกล่าวอีกว่า เดิมเราพยายามกักเงินบนเส้นทางการเงินของบัญชีม้าให้ได้มากที่สุด เพื่อจำกัดความเสียหายจนกระทบผู้บริสุทธิ์ซึ่งหลังจากนี้เราจะต้องปรับสมดุล เพื่อกระทบคนสุจริตให้น้อยที่สุด โดยเราจะปลดล็อกให้เร็วและกว่าเส้นเงินเท่าที่จำเป็นและถูกต้องรวมถึงผู้ที่ถูกระงับจะต้องมีข้อมูลเพียงพอ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ